ค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันจะมาเล่าเรื่องดาวลูกไก่ จะมาเล่ากันเยอะๆแค่ ใครครั้งหนึ่งงานมาแล้วมีลูกปู่มีมีปู่แล้วก็กับย่า อาศัยอยู่กับดีดีอยู่ แล้วย่าบอกว่า นี่นี่นี่ลุง นี่เห็นเห็นเห็นลูกไก่อยู่นู้นไหมอันนี้เห็นแล้ว กินนะ
อ่ะเล่ามาเลย
แล้ว แล้วก็ แล้วก็คุณยายบอกว่านี่ไปเก็บผักให้หน่อยเดี๋ยวยายจะต้มเดี๋ยวยายจะเอาผักมาต้มกับน้ำพริก จ้าได้เลยตอนที่ตากลับมาตาก็เจอกับพระธุดงค์ พระธุดงค์บอกว่า ลูกไปไหนมา ผมไปสวนมาครับพระธุดงค์อยู่นี่นานหรือยัง โอ้ตั้งนานแล้ว แล้วพระธุดงค์บอกก้า ผมขอเดี๋ยวผมทำกับข้าวมาให้นะคะ โอ้ ขอขอบใจนะ งั้นผมขอ ขอขอกลับบ้านกันนะคะ โอ้ เราบอกไปนะ ตอนที่ตาเดินไป และตาก็บอกว่า ยายฉันฉันมาแล้วเออกินอะไรอะหอมจังเพราะว่าตา เพราะว่ายายเตรียมกับข้าว เออเออยาย ผมตอนผมไปสวนมานะผมก็เจอกับ กับพระด้วย หลวจ้าแล้วท่านจะมาอยู่กี่วันตา ไม่รู้ แล้วเราจะทำอะไรไปถวายให้ท่านหรอ นั้นตาบอกว่าจะฆ่าแม่ไก่ก่อนนะ เออ แล้ว และปู่ก็ แล้วปู่ก็ ปัดคอแม่ไก่ให้ตายเลยแล้วก็ เอาไปปิ้งแล้วก็ลูกไก่ ไก่ตัวลูกไก่ที่หนึ่งบอกว่า เฮ้ยจะมันใครอ่ะนั่นแม่ลอรี่แม่จ๋า แม่จ๋าด้วย ไอ้ฝูงของลูกไก่ได้มีไปจุดลาเลย ลาแบบอี้เลยลาแบบอี้
เจ้า
ดาวบีอีกก็ถึงหรือเบอร์อาสิบสี่ที่ห้า ทั้งหมดจงได้เป็นดวงดาว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประกันดู สอหรือว่านี้ ทำให้ปลอดภัยดีๆรักกันสามัคคีกันลูกกันแล้วก็ ด้วยกันโอเคแบบพอคลิปเลย
สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นิทานของน้องอะตอมครับ สนุกมากเลยนะครับ ทุกท่านสามารถไปหานิทานเต็มได้นะครับ เรื่องดาวลูกไก่นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับ น้องอะตอมนะครับไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ แต่เมื่อได้ทำกิจกรรมกับผู้ปกครอง ได้ทำกิจกรรมกับคุณครูมากขึ้น น้องอะตอมก็กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับ ถือว่าน้องอะตอมนะครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากนะครับ แตกต่างไปจากเดิมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้ายังไงพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนอยากให้ลูกๆของท่านนะครับ อ่านหนังสือเก่งเหมือนน้องอะตอมนะครับ ก็ฝึกด้วยการให้น้องนะครับ อ่านหนังสือให้มากๆ เรียนรู้ให้มากๆนะครับ น้องจะได้เก่งเหมือนน้องอะตอมครับ เพราะหนังสือนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของสื่อดีนะครับ ในแนวคิดของ สาม ดี นั่นคือสื่อดี ภูมิดี และพื้นที่ดีนะครับ ยังไงถ้าหากถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ